โอเค มาส่องดูพ่อให้แม่ มานี่ มานี่แล้ว มาส่องดูดิ ถ้าพ่อเดินมาถึงแล้วบอกแม่นะ ถ้าเห็นพ่อปุ๊บนี่บอกแม่นะอย่าพูดเสียงดังนะ แม่จะจุดเทียนรอนะ ดูพ่อดูพ่อกัน ได้ยังได้ยัง
ไม่มา
มายัง
ไม่มาครับ
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟไม่ปิดไฟ ปิดไฟแล้ว ปิดไฟปิดไฟแล้ว มาเร็วเร็วเร็วมายืนเราตรงนี้มายืนตรงนี้มานี่อย่าไป
ปิดไฟ
Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday.
บอกพ่อดีพ่อมีความสุขมากๆนะครับ
เรามีความสุขมากๆครับ
พานุกเกอร์มาเที่ยวบ่อยๆนะครับ
ค่ะแล้วก็มาเที่ยวบ่อยๆครับ
ครับ
เป่าเลย
เกือบเป่ากับพ่อไหม
เป่าครับ
หนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้ยเอาใครจะเปิดไฟคราวนี้นะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เย้
วันเกิดพ่อเปิดแล้ว
วันนี้นุกเกอร์อัดวิดีโอไว้ด้วยพ่อ
โอ้โห